อัฏฐครั้งนั้น จีวรการทิวเสในวันเป็นที่กระทำซึ่งจีวร อาสะเถระสะของพระเถระนั้นสัทธาอันว่าพระศาสดาปัญจสตาภิกขุปริวาโร มีภิกษุมีร้อยห้าเป็นประมาณเป็นบริวาร คันตวาเสด็จไปแล้ววิหารังสู่วิหารนิสีธิประทับนั่งแล้ว อสีติมหาเถราปิแม้อันว่าพระมหาเถระแปดสิบรูปทั้งหลาย นิสีติงสุนั่งแล้วตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียว มหากัสสปะ มหากัสสปะเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่ามหากัสสปะ นิสีธินั่งแล้วมูเลที่ต้น สารีปุตตเถโรอันว่าพระเถระชื่อว่าสารีบุตรนิสีธินั่งแล้วมัชเชในถ้ำกลาง อานันทเทโรอันว่าพระเถระชื่อว่าอานนท์นิสีธินั่งแล้วอเคที่ปลาย นิพเพสุงเพื่ออันเย็บจีวรังซึ่งจีวร ภิกขุสังโฆอันว่าหมู่แห่งภิกษุวัตเตสิกรอแล้วสุตตังซึ่งได้ สัทธาอันว่าพระศาสดาอาวุนิร้อยแล้ว ตังสุตังซึ่งได้นั้นสุจิปาสเก ที่บ่วงแห่งเข็ม